สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะไปมาแล้วนะคะ <laughs> ทุกคนจะไปมาแล้ว เราไปเก็บมะนาว ต้นบ้านคุณย่านะคะ ของแม่ย่าเรานี่เองนะคะ มะนาวลูกใหญ่ ๆ อย่างนี้นะคะ แต่ว่ามะนาวโดนฝนนะคะ หน้าฝนเปลือกเขาก็จะไม่สวยนะคะ เปลือกเขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าน้ำมะนาวข้างในเขาก็คือ พันธุ์นี้ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ เขาจะกลิ่นหอม กลิ่นมะนาวนำเลยนะคะทุกคนจ๋า การมาศรีสะเกษแต่ละครั้งนะคะ เราก็จะมาเก็บมะนาวนะคะ กลับไปชลบุรีด้วยนะคะ บ้านคุณย่าของเด็กๆนะคะ มีต้นมะนาวหลายต้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลูกดกมากๆนะคะ แล้วทีนี้ด้วยความที่มีหลายต้นนะคะ ตอนเราไปเก็บมะนาวนะคะ มะนาวร่วงนะคะ ทุกคนจ๋า อยู่ใต้ต้นเต็มต้นเลยนะคะ เราก็ด้วยความที่เราอยู่ในเมืองนะคะ มะนาวนะคะ ถึงจะเป็นหน้ามะนาวนะคะ ก็ยังมีราคาสูงเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเขาขายกันเข่งละ 20 บาทก็จะไม่ได้ลูกมะนาวที่โตขนาดนี้นะคะ ทุกคนจ้ะ ก็จะเป็นมะนาวที่เป็นพันธุ์เล็กๆนะคะ ก็จะได้ประมาณ 4-5 ลูกนะคะ 20 บาท แล้วแต่จังหวะโอกาสนะคะ เรามาแต่ละครั้งเราก็จะเก็บมะนาวนะคะ ไปชลบุรีนะคะ เราก็จะไปถนอมอาหารโดยการนะคะ ตัดขวดน้ำนะคะ แล้วก็เอามะนาวเก็บไว้ในขวดนะคะ อายุของเขาก็จะนานหน่อยนะคะ คนจะลูกใหญ่มากๆ ใหญ่จริง ถ้าลูกเล็กๆเขาก็จะแบบนี้นะคะ ไซส์เล็กๆค่ะ แล้วก็กลิ่นเขาจะหอม น้ำมะนาวก็จะเยอะนะคะ เรามาเราก็จะเก็บเป็นเข่งใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ กลับไปชลบุรี แต่เราก็จะถือไปที่บริษัทด้วยนะคะ ไปแบ่งกันทาน เราทานไม่หมดอยู่แล้วนะคะ อย่างที่บ้านนะคะ ก็ถ้าเก็บไว้นะคะ เราก็จะเก็บไว้แค่ 5 ลูก 10 ลูกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนจ้ะ ถ้าลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีน้ำเหมือนกันนะคะทุกคนจ้ะ เป็นลูกแก่แล้วด้วยความที่ว่า เขาโตไม่เต็มวัยนะคะทุกคนจ้ะ <laughs> ถ้าลูกโตก็จะโตอย่างนี้เลยนะคะ แต่เราก็เสียดายนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ที่เขาออกแบบสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บมานะคะ ก็คือตัวนี้เขาก็แก่แล้วเหมือนกัน แต่เขาอาจจะแก่นนะคะ คลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆมาชมมะนาว ขนาดหน้าฝนนะคะ ทุกคนจ๋า เขายังลูกสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเรามาแบบที่ไม่ใช่หน้าฝนนะคะ เปลือกมะนาวเขาจะแบบเขียวสวยแบบนี้นะคะ ถ้าหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีความแก่นในลูกมะนาวนะคะ แต่ก็ทานได้เปรี้ยวกลิ่นหอมเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวขอแพ็คมะนาวใส่ถุงกลับไปชลบุรีกันก่อนจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ